เมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมามันก็ประชุมกันโดยใช้มัสยิดกลางทั้งที่ฝ่ายความมั่นคงกรมน.ก็ไม่อยากให้ใช้ผู้ว่าก็ไม่อยากให้ใช้เพราะที่นั่นมันเป็นสัญลักษณ์แล้วเงินที่สร้างเงินที่ซ่อมก็เป็นเงินของภาษี ของคนไทย แต่มันไปใช้มัสยิดกลางแสดง power อำนาจว่า เนี่ยมุสลิมทุกคนเห็นด้วยนี่แหละครับสนุกตรงนี้ครับท่านผู้ชมถามหน่อยท่านผู้ชม การคลุมฮิญาบในเมื่อศาลตัดสินมาแล้วถ้ามันไม่โง่ผมขอใช้คำนี้นะครับมันรออีกหน่อยเดี๋ยวศาลตัดสินมันก็ได้คลุม แล้วชาวพุทธก็ไม่ต้องไปกังวลหรอกครับเพราะว่าใน4จังหวัดชายแดนใต้นี่ไปดูสิครับคลุมกันทั้งเมืองอยู่แล้วจะเพิ่มโรงเรียนอนุบาลปัตตานีไปหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไรแต่นี่ครับต้องชื่นชมต้องให้กำลังใจในความกล้าหาญของผอ.โรงเรียนอนุบาลปัตตานีและ คณะกรรมการโรงเรียนครับปรบมือให้กำลังใจท่านหน่อยครับ ขนาดท่านอยู่ท่ามกลางไอ้มุสลิมทั้งเกือบจะทั้งจังหวัดท่านยังกล้าที่จะยืนหยัดว่าทำตามกฎระเบียบแต่เราในฐานะนักรบนี่ครับเราดูเกมนี้ให้ออกครับนี่คือความผมพูดได้เลยและพูดโดยไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปลี่ยนแผน ไอ้แขกสามาเนี่ยไปร่วมประชุมโดยมีรองอดีตรองผู้ว่าที่เป็นมุสลิม มานั่งเป็นประธานแล้วสรุปออกมาว่า ถ้าจะไม่ผิดวันที่8มิถุนายนเนี่ยจะไปยื่นหนังสือให้ผู้ว่าไปกันสัก100 คน30 คนเนี่ยเพื่อที่จะให้ไล่ผอ.ออกหรือย้ายออกแต่ไอ้แขกสามัญมันบอกว่ามันเตรียมไว้2แผนแผนหนึ่งคือยื่นหนังสือ แผน2ระดมมวลชนเป็นหมื่นไปขับไล่ผอ.โอ้โหผมฟังแล้วผมถูกใจมากเลยครับ พี่น้องครับ ถูกใจเพราะอะไร ผมถึงบอกว่าถ้ามันไม่โง่เนี่ย มันปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมเดินไปเชื่อเถอะ ยังไงเดี๋ยวมันก็ได้คลุมผมเดาอย่างนั้น แต่เพราะความอหังการเพราะความก็เรียกว่ากรรมมันบังตาทำให้ดวงปัญญามันบอด บวกกับสันดานของไอ้แขกสามัญคนเนี้ย มันเคยทำสำเร็จมาแล้วที่โรงเรียนหนองจอกมันก็ มีเชื้อของความอหังการแล้วมันก็หิวแสง มันก็อยากจะให้มุสลิมมาลายูชายแดนใต้นี่ยอมรับมัน มันก็เลยไปเป็นตัวตั้งตัวตีแขกมาลายูชายแดนใต้ก็บ้าตามมัน แค่ศาลจังหวัดยะลาตัดสินมาว่าให้คลุมฮิญาบเนี่ย เรานักรบชาวพุทธก็เอาเรื่องนี้ไปแชร์ให้คนทั้งประเทศเนี่ย ตื่นตัวและหมั่นไส้ แล้วเตือนกันว่าในจังหวัดอื่นๆอย่าให้มุสลิมเข้าไปเรียนนะเดี๋ยวจะเจอแบบอนุบาลปัตตานี พอศาลตัดสินมาผอ.อุทธรณ์ไม่ให้นักเรียนสวมก่อนที่ศาลจะตัดสินเป็นที่สิ้นสุดเนี่ยมันกลับเหิมเกริมจะไปขับไล่ เราไปกลัวอะไรครับเรายุให้มันเดินขบวนเลยเอาเลยไอ้แขกสามัญ แน่จริงมึงเดินขบวนสัก10,000 คน ขับไล่ผอ.ปัตตานีเลยมึงเดินเลยอย่าไปยื่นแบบเงียบๆนะ ตั้งขบวนสักหมื่นเลยไปไล่ผอ.แล้วเดี๋ยวมึงจะรู้ว่าชาวพุทธที่เขารอดูอยู่เขาจะตื่นทั้งแผ่นดินเดี๋ยวอปปส.เนี่ยจะทำประกาศนียบัตรไปให้มึงไอ้แขกสามัญในฐานะที่มึงช่วยอปปส.ปลุกชาวพุทธให้ตื่นให้เห็นธาตุแท้ให้เห็นความชั่วของพวกมึงนี่ครับมึงเดินเลยมึงอย่าหยุด มึงเดินขบวนเลย เดินเลย เอาเลยเอามุสลิมทั้งปัตตานียะลานราธิวาสมาเดินขบวนขับไล่ผอ.อนุบาลปัตตานีเลยท่านผู้ชม ให้มันเดินเลยครับ เราจะประจานมันเลยบอกว่าเหตุการณ์ชายแดนใต้ 30-40 ปีคนตายเป็นหมื่นศพ พวกนี้ไม่หือไม่อือไม่เดือดร้อนไม่เคยเดินขบวน แต่มันมาขับเดินขบวนไล่ผอ.โรงเรียนอนุบาลเพียงแค่ไม่ได้คลุมฮิญาบ เราจะประจานมันให้ทั้งโลกได้รับรู้นี่คือโอกาสดีที่สุดของเราเดินเลย ใครเห็นด้วยกับผม ใครคิดว่าให้มันทำเราจะได้ประจานมันปลุกคนไทยพุทธให้ตื่นทั้งแผ่นดิน เลข10มาเลยครับท่านผู้ชมให้มันเดินเลย แน่จริงให้มันเดิน เลข10มาเลยครับท่านผู้ชมใครเห็นด้วยใครรู้เท่าทันเราจะเอาภาพที่มันเดินขบวนเนี่ยประจานพวกมันให้ทั้งโลกได้รับรู้ นี่แหละครับถ้ามาแล้วครับ มันเดินเลยแน่จริงเดินอย่าหยุดอย่าเขิน ถ้าทุกท่านเข้าใจแล้วว่าถ้ามันเดินจะเกิดอะไรขึ้นความหมั่นไส้ของชาวพุทธจะลุกโชนไปทั้งแผ่นดิน เดินเลย ตอนโจรใต้ฆ่าคนเกือบหมื่นศพไม่เคยปลุกระดมไปเดินขบวนแต่มาเดินขบวนเพราะเรื่องฮิญาบ ให้มันรู้ไปท่านผู้ชมใครเห็นด้วยว่าให้มันเดินกดเลข10มาเลยครับนี่ครับเราต้องรู้เท่าทันมัน ต้องรู้เท่าทันมันครับท่านผู้ชม ไม่ต้องไปกลัวมันให้มันเดินเลยอย่าเป็นหมื่นนะไอ้แขกสามัญมึงเอามาเป็นแสน เดินให้มืดฟ้ามัวดิน แล้วดูที่ว่าโจรใต้จะมาวางระเบิดไหมถ้าโจรใต้ไม่มาวางระเบิดแสดงว่าพวกเดียวกันฝ่ายความมั่นคงข้าราชการไม่ต้องไปขวางมันให้มันเดินผมอยากเห็นขบวนการโจรใต้ออกมาเดินขบวนเห็นกบฏมุสลิมออกมาเดินขบวนเพราะเรื่องนี้กันให้เต็มบ้านเต็มเมือง